วันอาทิตย์นะครับ เรามีนัดกันนะครับสำหรับ Tiger Run สองพันยี่สิบสอง นะ อ่า เราจะไปวิ่งกันแล้วก็ทำบุญไปพร้อมๆกันนะครับ ให้กับออทิสติกไทยเนาะ จะวิ่งกันทั้งหมด ห้า กิโลเมตร หวังว่าสุขภาพร่างกายเพื่อนๆจะพร้อมแล้วนะ ส่วนถามนะว่าพร้อมไหม ตอบเลย ไม่พร้อมนะครับ แต่เสื้อมาละ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ที่สวนรถไฟเนาะ อ่า วันอาทิตย์นะครับ ทีมงานเขาฝากแจ้งมาครับ เรื่องของการจอดรถนะ เขาก็เป็นห่วงเพื่อนๆว่าจะหาที่จอดรถกันยากหรือเปล่านะ อ่ะ สำหรับ อ่า จอดแรกนะครับ ให้ไปจอดที่ลานจอดรถหน้าสวนรถไฟเลยนะครับ แหม เขาบอกว่าจอดฟรี สามสิบ นาทีนะ แหม แต่ว่าเราไปทำกิจกรรมกันคงไม่มีใครวิ่งภายใน สามนาที สี่ นาทีหรอกนะครับ อาจจะเสียตังค์กันเล็กน้อยนะครับ จอดไม่เกิน สี่ ชั่วโมงก็ ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ที่จอดที่หน้าสวนรถไฟเลย ที่ที่สองที่เตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณ ลานจอดรถสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ อันนี้ชั่วโมงละ ยี่สิบ บาท เกิน หก ชั่วโมงก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ตรงนี้อยู่แถวๆถนนกำแพงเพชรสองเนาะ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ชื่อว่าลานจอดรถ บี ที เอส สวนจตุจักร อันนี้จอดฟรี อ่า แต่เดินไกลหน่อย ที่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแถวแถวลานจอดรถถนนกำแพงเพชรสามนะครับ มี สอง จุดนะ จุดละ สามสิบ คัน ตรงนี้ก็จอดฟรีเช่นกัน ผมว่าไปจอดฟรีก็ได้นะ แล้วถือว่าเป็นการเดินวอร์มมาที่สวนรถไฟนะครับ โดยกิจกรรมเราจะเริ่มกันตอน หกโมงครึ่งนะครับ ก็จะมีการจิบเบาๆนะครับ รับอาหารเพื่อเตรียมท้องหน่อย เดี๋ยวท้องจะว่างเกินไป ตอน เจ็ดโมงสิบห้า เราก็จะเริ่มวอร์มร่างกายนะครับ โอ้โห ต้องวอร์มกันนิดนึงนะครับ วิ่งต้อง ห้า กิโล แล้วก็ เจ็ดโมงครึ่งก็จะปล่อยตัวนักวิ่งควบกันให้มันเลย แปดโมงมอบรางวัลผู้ชนะ แล้วก็รางวัลแฟนซีการแต่งกาย เริ่มวิ่งตอน เจ็ดสี่ห้า นะ แปดโมงมอบรางวัลแล้ว โอ้ แสดงว่าวิ่งกันเร็วมากนะฮะ จากนั้นก็รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ เก้าโมงก็สิ้นสุดกิจกรรมแยกย้ายกลับบ้านไปพักผ่อนเป็นลมได้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องของสุขภาพนะครับ เราก็มีทีมงานจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ เป็นผู้สนับสนุนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ใครเป็นลมเป็นแล้งอะไรทีมหมอทีมแพทย์คอยดูแลให้ไม่ต้องห่วง หกโมงครึ่งที่สวนรถไฟครับผม